ไปไปไปเอาหน่อยเว้ยหน่อยเว้ย
พี่เมฆ
ไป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 
ไม่ต้องดันลึกนะไม่ต้องดันลึกซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้า
หมายหนึ่ง
เดี๋ยวคนโดนยิงเราไหวเว้ย
สวัสดีครับ
จีพีลิ้นมึงไม่ได้จีพีลิ้นมึงไม่ได้
เสมอแบบนึงนะ
ลิ้นผมแม่งติดเด็กไปแล้วอ่ะมันติดเด็กไปแล้วอ่ะ
ติดเด็กไปแล้วเลย
ติดอะไรนะติดอะไร
เริ่ม สองทุ่มครึ่งนะคะ
กระดกให้
สวัสดีครับ
ได้ครับพี่ชาย
เลยครับอุ้ยอยากเปิดปล่อย
จะต่อยนะครับเริ่มไปเต็มเลยนะครับคันนี้
อย่าลืมเอาของใส่ช่องนะครับ
ถูกครับไม่ต้องปัดก่อนนะครับก่อนชนนะเดี๋ยวอาวุธหายครับ
เดี๋ยวอาวุธหายนะครับ
ใช่
พี่นับพี่นับเอาถังน้ำมันออกจากช่องด้วยนะครับพี่นับ
เอาออกเหรอคะ
โอเค
เอาหน้ากากเอาถังน้ำมันเอา
ถังน้ำมันเอาออกหมดอะ
everything ออกจากช่องด้วย
เอาแค่เพลงกับ AD กับอาวุธใส่ไว้นะครับ
เอา everything ออกให้หมดนะครับ
ใช่ครับตรงมา
กำลังเล่า
หิวเลยอะ
อยากกินเป๊ปซี่อ่ะสั่งเป๊ปซี่เซเว่นรอได้ปะเนี่ย
โอ้ยอย่าเพิ่ง
เล่นเสร็จค่อยสั่ง
เออบู๊ไฟเลยตอนจะแข่ง
อนุบาลแม่คันดิ้งกันเนาะแม่งเอ้ยเอาเต้นเฉยเลยแล้วนะ
เจ
ตำเสร็จเราก็ต้องกิน
ดนตรีในหัวใจ
อุ้ย
เส้นเรายึดอ่ะอีก2 นาทีนะทุกคน
ไม่ไอบอลมันเอาจริงนะดูทรงไอบอลมันเอาจริงนะไอบอลมันเอาจริงเลยไหม
มันเอาทุกคนเลยเอาทุกคน
ผมเล่นรุ่นใหญ่อยู่แล้วพี่ผมเล่นรุ่นใหญ่อยู่แล้ว
ระวังโดนเสียบนะวอนนะ
เฮ้ย
โป๊ปละน้อง
ไปดีกว่า
เดี๋ยวก็ได้ลูกเพิ่มหรอกเดี๋ยวมันก็ได้ลูกเพิ่มหรอก
ผมปะล่ะ
เขารุ่นใหญ่กว่าไม่เอาเขารุ่นใหญ่กว่า
โดนเสียบไปทุกตัวนะ
จีบสาวได้ลูกตลอดเลยมึงเนี่ย
แต่ว่าอันนี้พี่
พูดความจริงผมพูดความจริงกันละ
น่าสงสารใช่
ไม่พี่ผมเป็นดู
แล้วมีแต่ลูกสาวทั้งนั้น
เออมีแต่ลูกสาว
ชัดแล้วมีแต่
หลานสาวผมเต็มเมืองอ่ะหลานสาวมี4 คนแล้วมั้งผม
ตอนแรกก็จะจีบเอาเป็นแฟนนั่นแหละแต่ผลสุดท้ายเขาก็ไม่เอาไง
คือแบบวันๆผมมีแต่หลานสาวไอ้เวียก
นั่นสิกูว่ามันมีแต่หลานสาว
แล้วเราไม่มีแฟนเหรอคะเจพี
โสดครับผมโสดผมโสด
อุ้ย
โสดสนิทครับ
ไม่โสดแล้ว
โสดจริงเหรอ
ทำไมลืมฉันเร็ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่ดับหรือเปล่า
โอ้ยไม่ดับไม่ดับไม่ดับ
เมื่อกี้ผมเกือบเคส
ครึ่งแล้วครึ่งแล้ว
เฮ้ยเต็มตัวไว้ทุกคน
ว้าวว้าวควักควัก
เฮ้ยเดี๋ยว
ชาวติ้งชาวติ้ง
เดี๋ยวโซดาไม่อยู่
เล่นใจเย็นๆเล่นใจเย็นๆเล่นใจเย็น
ชาวติ้งด้วยนะทุกคนชาวติ้งด้วยเราวงกันหน่อย
เมฆ
เมฆเมฆอยู่ไหมนะ
เราวงกันหน่อยเราวงกันหน่อย
ชิบหายแล้วไฟ
บอกแม่คันนิ้งทุกคนบอกว่าสู้นะ
เมฆเมฆ
ไป
ไฟไหม้
เมฆมาอยู่เมฆอยู่ไหม
อยู่
ไป
ไปทุกคน
เราจะไม่ใส่รองเท้ากันใช่ไหม
ก่อนเล่นตั้งสมาธิกันนะก่อนเล่นตั้งสมาธิกันมาตั้งสมาธิกันมา
เย็น
บูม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 
MKN
MKN
แม่คันเน่ง
สู้
MKN
สู้
แต่ว่าผมว่ารอบนี้เราแบบคนพอๆกันไม่ต้องดันลึกก็ได้
แต่สภาตะโกนสู้
ใช่ใช่
คือพยายามโซน
ครับ
อย่าลืมนะคะว่าอยากขึ้นขอบอะครับ
โอเคครับ
ห้ามห้าม
ไอ้นกคอไฟ
ขอบนะ
ด้วยนะ
เออไม่มีใครเลยนะไอเจียวอ่ะบอสไหมบอส
พี่เต่า
พี่เต้าพี่เต้า
ป้อมอยู่
ชนตรงๆไปเลยชนตรงๆไปเลยแล้วปากหาจังหวะเล่นเอา
ใช่ครับชุบชุบชุบต้องขอบได้แต่ห้ามปีนขึ้นขอบครับ
ปากอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งรีบเข้านะพี่แบบรอ
ให้ผมขออะไรเงี้ย
เราหาตัว
ตอนอุ้มส่งห้ามตีนะคะ
ได้เลยเหมือนที่เราซ้อมเมื่อวาน
พอขอปั๊บไม่ได้เล่นทันทีต้องคอยดูรอบ
ตรงนี้เลย
เวทีนี้มันคุ้นๆป่ะ
เขาบอกตอนอุ้มศพห้ามตีนะต่อยได้
เปียกไม่เอาแบบเมื่อเช้านะ
อ่ะได้
อะไรวะ
ที
มั่นใจเลยมั่นใจเลยเรา
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ
มั่นใจเลยมั่นใจเลยเล่นเหมือน
พี่ตีมาคู่ผมเลยพี่
ได้
ไม่ต้องรีบเข้านะพี่
จากช่องให้หมดนะ
เดี๋ยว
เวลา21อย่า
ในช่องที่มีแต่เอา
อย่าลำนะอย่ากดลำนะคลิกแทงไปแล้วก็ไม่ต้องบูทไม่ต้องบูทอ่ะ
แต่ถ้าที่ผมสังเกตอะเวลาเขาเล่นอะเวลาเขาจะชุบเขาจะชอบวิ่งไปไกลๆพี่เราไปจับเลย
เฮ้ยถ้าเขาไปไกลเกินไม่ต้องไปตามเขานะเอาเพื่อนดีกว่าเอาเพื่อนเอาเพื่อน
ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
เน้นเอาเพื่อนก่อนนะถ้าไปไกลเกินไม่ต้องตาม
ไม่น่าไม่ชนแค่นั้นพอแล้วก็ที่เหลือหาจังหวะตีเอาชนสองสามคนนั่นแหละพอแล้วไอ้เค้กไม่ต้องตีไม้แรกนะเค้กรอ
สู้สู้
โอเค
ไอ้เค้กเจ้านายไม่ต้องตีไม้แรกอะรอเล่นรอเล่น
โป้กูลงนะต้องฟังเดี๋ยวพูดให้ว่าต้องเล่นกันยังไงเดี๋ยวเรียกให้
ให้หลีคอก็ได้นะ
ได้เดี๋ยวเรียกให้พี่
เพราะหลีมันวิ่งฟรีอยู่แล้วอะให้แบบคอย
วิ่งดู
คอยเรียกอะ
พี่หลีเรียกชื่อเลยนะพี่จะได้แบบรู้เรื่องกัน
มาครับ
เรียกชื่อเลยเฮ้ย
ไม่ใช่
แบบเพื่อนชุบไอ้วอนโค้บหน่อย
เข้าใจจัดให้
ใช่ครับเริ่มเลยก็ได้ครับถ้ามัน
เล่นเลยก็ได้ครับ
แต่ว่าถ้าเพื่อนสามารถแบบมารอบใช่ไหมคะสามารถเข้ามาได้
ได้เลยครับ
บอกเพื่อนเลยก็ได้ค่ะว่า
อ้าวโอเคลดเลือดปกติแล้ว
ปั๊มเพนปั๊มมึงไปคำปั๊มไปก่อนเดี๋ยว
เขาไปเรียนแล้วเขาไปเรียนแล้ว
เดี๋ยวของ
เกเรเกเรพี่โอ้เกเร
10,000 10,000 ขอโทษอันนี้10,000นะเปลี่ยนขวดละหมื่นนะเนี่ย
เกเรเกเร
เปลี่ยนที่แล้วโคตรแพงเลยผมซื้อคืนได้ไหมนะ
ไม่พี่จะให้ผมไปขอพี่เสือนะ
พี่เสือบอกพี่เสือจำไว้อยู่
ไม่ได้มาไม่ได้มา
ไม่มี
เฮ้ยลำสเปกบาร์สเปกบาร์รัวๆเอานะ
ไม่ได้ใช้หรอก
สเปกบาร์รัวๆเอานะ
เปลี่ยนกดแล้ว
ฟังเวลาลำ spacebar รัวๆนะ
สู้ๆครับพี่นะ
ถ้าลำค้างมันได้แค่2 วิเอง
แต่บ้านเราก็ต้องคลิกขวาอยู่ดีป่ะ
ใช่คลิกขวา spacebar รัวๆไง
มาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มันไหล
เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้ว
ติดอนิเมะ2ซ้าฮาเลย
ดันไปดันไปหน่อย
เออแม่ง
ติดอนิเมะ2ซ้า
เตรียมตัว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 
เฮ้ยโฟกัสหน่อยเว้ย
โฟกัสโฟกัสโฟกัส
เค้ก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 ยืนหลังเค้ก
shouting ทุกคนนะ shouting ทุกคนนะ ตะโกนได้ตะโกนเลยทุกคนอันนี้เป็นการแข่งอะไม่เป็นไร
ดีแล้วครับ
แม่คะนิ้งเช็คเลือดหน่อยครับเต็มทุกคนไหม
ครับ
เต็มแล้วครับ
ปั๊มไปแล้ว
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 เราไม่ได้แบบไม่เป็นไรเราตะโกนคอเลยนะพี่ไม่ต้องสนใจ
คอคนของเราไม่ได้แบบ
คอเยอะคอเยอะใช่คอเยอะพี่
เอ้ยดู stamina ด้วย
ได้ยินเสียงหมอนกันไหมคะ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวหมอนจะบอกกติกาเบื้องต้นอีกรอบก่อนจะเริ่มแข่งนะคะก็คือรองเท้าเนี่ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าเราจะให้ใส่รองเท้าตามที่เรากำหนดซึ่งทุกคนก็ใส่อยู่เนาะแฟชั่นนะคะไม่ให้ใส่นะคะก็กันเหนียวนะคะกฎการอุ้มก็คืออุ้มไปวางไกลๆได้แต่ไม่สามารถอุ้มฝั่งตรงข้ามหรืออุ้มเพื่อนตัวเองและตีฝั่งตรงข้ามได้ถ้าจะสวนต้องวางศพเท่านั้นขอบรอบๆนะคะทุกคนห้ามขึ้นไปเด็ดขาดแต่ว่าชุบหันหน้าเข้ากำแพงได้นะคะมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
ส่วนเรื่องการบัฟทุกคนรู้เนาะเราคอได้นะคะ
เดี๋ยวเขายืนรวมกันเป็นกลุ่ม
เราคอได้
แก๊งเรา
ห้ามบัฟนะคะส่วนใครที่มีอาวุธ2อัน
แบบ
ห้ามกด
Social Distance
ขาดนะคะ
Social Distance
ครับผมไป
พี่ติมาพี่
โอเค
พี่ติมาก่อน
เดี๋ยวถ้าไม่ต้องไปไกลนะครับค่อยมันเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง
มั่นใจเว้ยคนมั่นใจเว้ยมั่นใจเว้ยมั่นใจเว้ย
shouting ทุกคนคอเยอะ
ไหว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 เอาหน่อย
คอกันเยอะใช้เสียงอ่ะ
เฮ้ยฟังเขาก่อน
โอเคถ้าพี่เอามือลงเริ่มได้เลยนะ
ใช้เสียงผม
พี่นะให้พี่วิ่งไปก่อนนะ
โอเค
ครับ
ตรงๆนะตรงๆนะ
ตรงๆนะตรงๆนะ ตรง
ตรงนะจนตรงนะ
โอเคครับไปที่หนึ่งนะครับเริ่มครับ
ไปไปไปเอาหน่อยเว้ยหน่อยเว้ย
พี่เมฆ
ไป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 
ไม่ต้องดันลึกนะไม่ต้องดันลึกซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้า
ตายหนึ่ง
ตาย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 บอสมาพี่ตี
เรียบร้อย
สวยไหมนะสวย
พี่เปียกลำผิด
จุกมาตรงกลาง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 เลยตรงกลางเลย
ผมตายนะ
เสือมาไม่เสือ
ตรงกลางตรงกลางตายหน่อย
สวยพี่
ไปไม่ต้อง
แล้วพี่ไม่ต้องแล้วพี่ไม่ต้อง
ไม่ได้เล่นแต่ไม่เปียกล
ต้องชุบแล้วคุณนะ
โอเคอ่ะกดไปแล้วมัน พี่พูดเดิน
โอเค พี่เปียก ไม่ได้เล่นเลย
วางของขึ้นไหมคะ
วาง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 เมฆวางเมฆวาง
วางที่พื้น
สวยสวยสวยทุกคนสวย มาสวายอีสปอร์ต
อะไร
อารมณ์มันขึ้นอารมณ์มันขึ้น
ผมอยู่นี่
ใจพี่ปลุกใจ
ไม่ได้เล่นแล้วเมื่อกี้ ลำอาค้างไปเรา
แล้วมันกดแล้ว
อะไรนะน้อง
ลุงไม่รู้
เรือครบไหม
เอ้ยโหลคุบห้าคุบห้าหน่อยคุบห้าหน่อยคนครบไหม คุบห้าหน่อยคนครบไหม
เกินครับเกิน
เกินครับ
เช็คเลือดเช็คเพื่อนนะครับ
ขัดหนึ่ง
พี่เต้า
ครบครบ
โอเค
ครบครบ ไหวทุกคนเหมือนเดิมเหมือนเดิมมั่นใจ
เมื่อกี้สวยแล้วเมื่อกี้สวยแล้ว
สวยมากสวยมากมั่นใจมั่นใจมั่นใจ
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
เลาะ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  คือชนตรงๆไปเลยนะ
ดูเลือด
ชนตรงๆไปเลยนะเดี๋ยวปากหาจังหวะเล่นเอา ปากวิ่งเลยไปก่อนได้นะ
เอาเลยพี่ตามกันมาเลยตามกันมาเลย
ได้
พี่สวยละ
ดี
เราพัฒนาขึ้นเยอะเลย
ผมมาทำอะไร
spacebar นะ spacebar รัวๆนะใครปุ่มบล็อกบอกด้วยนะเรียกด้วยนะใครไปยืนให้เพื่อน boost เอา
มาทุกคนเตรียมพร้อมไม้ไม้ขึ้นหน้าหน่อยไม้
เขาคุยแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เตรียมคิวค่าเต้าหู้ได้1คิวแล้ววันนี้สบายใจแล้ว
นั่นแหละสวย ค่าต้นเกมด้วยประเด็น คือเหงาเลยนอนเหงา
ไม่ทำเลยดิ เดินนี่เลย
เราเปิดปุ๊บ แล้วก็หา จังหวะตีไม้สอง
เมื่อกี้ตอนแรกยังมีแบบ
ก็เมื่อกี้อย่าลืม
ไปใกล้ๆกันอยู่นะตี
อย่าลืม
ระวังระวัง
อุ้มศพอยู่แล้ว ตีนะต้องปล่อยก่อนนะ
ครับผม
ครับผมครับ
ให้อุ้มทีไหม
ผมอุ้มผมแบกครับผมแบกหลัง
ไม่ผมอุ้มแล้วผมทิ้งแล้วผมไปตี
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เพื่อนมาเพื่อนมา
ทันปะ
ทันทำมาได้ทัน เฮ้ยอัปเปอร์มา
บอกสภาก่อนดีบอกเขาก่อนดีถ้างั้นขอเขาเลย
มีเพื่อนมาคนนึงครับ
แค่นี้ก็นั้นแล้วนะคะจริง
เฮ้ยใครหายไปเนี่ย
อัปเปอร์เใช่แค่นี้มันก็มันเยอะ
แค่นี้เราก็นั้นแล้วนะ
พี่เอาชัวร์เลยเอาชัวร์เลย
ไม่ให้ดูเลยเมื่อกี้เอาผมพอตายปั๊บโอเคปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ด
ไม้แน่ไม้แรกสวยเมื่อกี้ไม้แรกสวยนะไม่ตายโอเคแล้ว
สวยมากสวยมากเขาค้างพอดีพี่ฮับเบิลน่าจะมาทัน ใช่ใช่
ตอนนี้เหรอ
ทิ้งอุ้มเขาไปทิ้งเลย ดึงออกก่อนเลยคนหนึ่ง
สวยพี่ลีสวย
ผมไม่ผมเดินตีป๊อปแปะป๊อปแปะเล่น
เต้าหู้เมื่อกี้แบบพี่
เอ้ยนั่นแหละดีแล้วเล่นง่ายๆดีแล้ว
พี่อุ้มเองไปจะไปชุบแล้วพี่เห็นเขาชุบไงพี่ก็เลยวางเองก่อนนะพี่อยากเล่น
โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาไม่ให้บูเนี่ยถ้าแบบงั้นพี่อุ้มเองบูไปแล้ว
ไม่ตอนที่เจทีบอกว่าให้ชุบให้อันนั้นเคลื่อนก่อนมันอุ้มไงมันปล่อยต้องปล่อยก่อน
นี่แหละเราแบบเราแบบตอมเอาอะช็อตตอมอะ
เมาส์ขวาบัญชีไม่ได้ไหมอ่ะ
ช็อตตอดอะตอดอะปลาสวายตอดอ่านะ
ขนมปัง
ขนมปัง
มาไว้ฮัปเปอร์มาไว้ฮัปเปอร์มาแล้วได้เล่นไว้ฮัปเปอร์ได้เล่นไว้ได้เล่นไฟนี่
ได้เล่นไฟ
เอายามมาด้วยผมนั้นนะ
อย่าบินไปบินที่ไหนมาวะน่ะ
ต้องให้เปอร์เปิดปะต้องให้เปอร์เปิดปะเปอร์จะได้เล่น
เออเปอร์
พี่เสียคัปเปอร์ขอหน่อย
หายไปแล้ว
โอ้โหไอ้ให้เอาของมากัน
นี่มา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 นี่
วันนี้เรามาตี
พร้อมยามเดี๋ยวมาพร้อมยาม
ได้ล็อกหัวเหลืองหัวเหลือง
ได้ล็อก
ถอดเท้าเลยนะ
อันนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะเท่าไหร่แล้ว
1-0 แล้ว
1-0
เรานำ
ใช่ใช่กลืนสวายกลืนนะพี่แก
ใช่เอาแต่เขาช้าช้าเลย
เออไปเปิดเลยไปเปิดเลย
เปิดเลยเดี๋ยวมึงไม่ได้เล่นไปยืนไม่ได้
เปิดไหมเปิด
เออไม่เปิดไป
ใช่
เออถ้าล่วงทำไงอาย
ถอดกระเป๋าด้วยไหมถอดกระเป๋าไหมหรือไม่ต้องเหรอ
มันไม่ใช่แฟชั่น
มันไม่ใช่แฟชั่นกดใช้พี่
ฮัปเปอร์ถอดรองเท้าด้วยถอดรองเท้าด้วยวันนี้เรามาตีมเท้าเปล่าอ่ะวิ่งติดดินอ่ะ
ทีมเท้าเหม็นพี่
ตีมเท้าเหม็นใช่
ทีมพี่เปี๊ยกเหรอทีมเท้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอับบวก7หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเอาแบบไม่ได้เหรอ
ใช่
เชีย
เฮ้ยถ้าเหลือคนน้อยๆปล่อยพี่เมฆเลยนะเกียร์ปะ
โอเคโอเค
ขยับขึ้นหน้าหน่อยขยับขึ้นหน้าหน่อย
เชียสลับวันนี้
มาแล้วมาแล้ว
มีติดปลายด้วย
เป็นพร้อมนะเป็นพร้อมนะ
ชาวติ้งชาวติ้ง
มาไม้พร้อมนะมาพร้อมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมชนตรงๆเลย
ไม้ค่อยหมันพร้อมไหม
พร้อมครับ
ชาวติ้งด้วยแม่นิ้งชาวติ้งด้วย
เขาเน็ตเขาปิงอ่ะเขาวาร์ปอ่ะเขาน่าจะเล่นไม่ไหว
ปิงเราได้เป็นคนนั้นเลย
เขาว้าปากเลยอ่ะคนทั้งหมด
ไม่ใช่อยู่บนนี้คือปิงขึ้นอ่ะ
โอเคนะคะไปที่สองนะคะระวังโดน
ที่ผมล่วงทุกคนแล้ว
ไปเปิดไปเปิด
ไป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 
เพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อนล้มสองคนด้านหลัง
กูไม่ได้เล่นกูไม่ได้เล่นพี่เต้าหู้
ชุบชุบก่อนไม่ชุบ
ตีดูกูดูกูตีดูกู
ตีพี่ตีไหน
เจพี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 
พี่น้องออกพี่น้องออกพี่น้องออกไม่ต้องไม่ต้องไม้ออกไม้ออกไม้ออก
เยอะเยอะ
อย่านัวเกินอย่านัวเกินตรงกลางอ่ะ
ออกออกสองคนพอสองคนพอ
เย่
บอลสวย
เลเปอร์ตีจริงด้วย
เอ้ยวางเพื่อนวางเพื่อนวางเพื่อน
เลเปอร์ตีจริงด้วย
ไม่ต้องอุ้มมาวางเลยวางเลยเดี๋ยวเขาช่วย
ใช่พี่เห็นคนแบบคนว้าร์ปอยู่ดีคนก็หยุดแล้วก็ว้าร์ป
ชาเปอร์เปอร์เดี๋ยวเปอร์ตะโกนว่าอะไรนะ
2 วิ2 วิที่ขวาสเปกบาร์2 วิ
เอ้ยฮัลโหล
ฮาร์เปอร์ตะโกนว่าอะไรฮาร์เปอร์เมื่อกี้
บอกว่าผมไม่ได้ ขอเล่น
ตีหัวพี่เต็มเมื่อกี้
ได้เลยครับจะไปคุยจะไปขอโทษอะไรได้เลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
สนุกมากๆเลย
แม่คันนี้ได้แต้มไปนะไฟนี้นะ
ไปเจอรัชดาแม่นี่
โอ้เจพีโอ้เรามือไวแล้ว
มือไวมือไว มือไวเหมือนกัน
คุยขึ้นแม่ขึ้น
กะละ ตังเลยอ่ะ ขึ้นไปได้
โอ้ยขึ้นได้
คุณยายสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กันนะใจเย็นนะเดี๋ยวพักนะ
โอ้ยไม่ได้เล่นเลยเค้กอ่ะ
เจออะไรอ่ะเราเจออะไรอ่ะ
ตุ้ยก่อนนะดิ อ๋อ ดุยหน่อย
ดูดู
ไอ้ที่ถ่ายรถมารถคันไหนวะน่ะ ไอ้บอลคันไหนวะ
นั่นดิพี่
เออ
ซ้ายสุดอะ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 ซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุดสปอน
รวยจังวะเชี่ย GDP เยอะจัด